It's terrifying, it's terrifying.
ก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมแนท มอซอนะก็ วันนี้จะพามาดูรถนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ อัปเดตอะไรลง YouTube เลยนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูนะ ว่า ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับผม ได้ยินแต่เสียงเลื่อนรถเลยนะครับผมก็ บรรยากาศช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วก็คือ โทรศัพท์มันพังนะผมก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเดี๋ยวมันจะตัดต่อมันก็ตัดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยหยุดไปเลยนะ ก็เนี่ยวันนี้แหละจะพามา ดูนะครับผมว่าผมอะทำอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็มีรถ คันไหนมาเข้ามาเพิ่มบ้าง นะครับผม ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวรถผมเลยแล้วกันหลังจากที่ผมลงคลิป กัดแข้งมานะครับผมที่ผมเอาแข้งไปทำนะ ก็ทำยากพอสมควรนะครับผม กว่าจะได้นะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับผม ก็นี่เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูรถผมเลยนะ ก็หลังจากที่ทำมาก็สภาพแข้งที่ไปกัดมานะก็เป็นพวกตามดตาอะไรเนี้ยนิดหน่อยนะครับผมไม่ค่อยนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผมเหลือแต่เช็คศูนย์เนาะ ตรงไม่ตรงอันเนี้ยไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวต้องปรับแก้กัน พวกเซ็ตพวกอันเนี้ยทำให้มันตรงให้มันสนิทอะไรเงี้ยผมต้องส่งทำนะ เพราะผมไม่สามารถทำเองได้หรอกนะครับผม ก็ อะไรคร่าวๆรถผมนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเริ่มที่ชุดหน้าเลย ชุดหน้าก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผมแค่ไปกึงแกนมานะกึงกระบอกโช้คมานะครับผมแต่กระบอกโช้คสีดำนะ ก็ นี่เลยกระบอกโช้ค อันนี้ก็กึงเองนะครับผมกึงเองไม่ได้ แบบว่าส่งทำหรือส่งอะไรนะกึงเองเลยนะครับผม แล้วก็ขอบยังเป็น ขอบเดิมอยู่นะ โลยังเป็นขอบเดิมอยู่ ก็ มีแผนว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับผมแต่ว่า ตอนเนี้ยคือ ทำอะไหล่เครื่องให้ ทำอะไหล่เครื่องให้มันใกล้ๆเสร็จก่อนนะครับผมแล้วค่อยจัดสภาพนะ ค่อยไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ค่อยไปเรื่อยๆก็คือผมเจ็บตรงเครื่องตรงเนี้ยคือเจ็บเยอะแล้วนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้จัดสภาพ ชุดหน้าก็เหมือนเดิมแค่กึงโช้คนะครับผมทำสีชมพูนะ โอ้แข่งกันแบบมันจัดเลยนะดู เมื่อก่อนไม่ค่อยมีนะผมทุกวันนี้มันเริ่มมีแล้วนะ ชุดหน้าก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตัดไอ้แกนโช้คนะครับผมอันนี้แกนโช้คไม่ได้ตัดนะ ไปสับมานะครับผมอันนี้สับเอา คือผมว่าจะตัดเองอะแต่ว่ามันไม่มีเวลา ได้แค่กึ่งนะครับผมกึ่งแกนนะ แล้วก็เป็นหัว YZ ตัวนี้ตัว5วาล์วนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นน็อต ใส่มันยังไม่มีน็อตใส่นะครับผมก็เลยยึดน็อตออกมามันยาวนะเสื้อมันสั้นนะครับผมสั้นมากเลยนะ เสื้อเวฟ110i เดิมๆยังยาวกว่าเลยนะครับผมประมาณเนี้ยยาวกว่าอีก สั้นมากนะครับผมดูแต่ ถ้าทำอ่ะต้องเพิ่มประเก็นขึ้นไปหนามากเลย แล้วก็ให้ดูช่วงห่างระหว่างล้อนะ เหลือนิดเดียวเองนะครับผมเดี๋ยวจะต้องตัดแต่ตัวนี้ออกนะ ใส่ประเก็นน่าจะไม่เกิน สุดๆประมาณ20มิลนะครับผมเผื่อผมจะใส่ยางเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ ให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับผมอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะน้อยเกินไปนะ ส่วนนี้ก็ให้ดูชัดๆเลย ก็เป็นพวกงานมันก็ไม่ได้เนียนหรอกคือผมทำเองนะทุกคนก็ไม่ได้ ส่งนะส่วนพวกระเบิดคงระเบิดแข้งอะไรเนี่ยผมส่งไปทำนิดนึงนะเจาะเสาเนี่ย ส่วนพวกนี้ผมปาดเองข้างในนี่ผมก็ทำเองนะ อันนี้ก็ใส่ประกบไว้เฉยๆนะครับผมให้มันสวยนะก็คือตอนแรกมันก็ไม่ครบหรอก ที่ถ่ายกันไปนะ ผมลงแต่ TikTok นะครับผมไม่ได้ลง YouTube เลยก็ห่างหายไปนานเลย ก็เลยอยากมาทำให้ทุกคนดูนะครับผม ก็ ชุดหลังก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเท่าที่เคยรีวิวไปนะตอน2ลิ้นนะก็โช้คพอร์ตเหมือนเดิมนะ ก็มีรั่วมีซึมแล้วแหละน่าจะใช่นะ แล้วก็ arm ก็ยังเป็น arm ตัวเดิมตัวนั้นนะครับผม ตัวสภาพรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม ดุมย่อก็เหมือนเดิมล้อก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมแค่มาให้ดู เครื่องเฉยๆนะวันนี้ อัปเดตรถใช่เพราะว่า ไม่ได้อัปเดตมานานแล้ว ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเท่าที่ทุกคนเคยเห็นละแต่ว่า พวกชุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเนี่ย อาร์มเนี้ยก็ยังไม่ได้รัดเลยนะครับผมเนี่ยยังไม่ได้รัดเลยนะ คือจะไล่ใหม่หมดแล้วพวกน็อตพวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไล่ใหม่หมดเลยนะครับผมขอแค่เครื่องผมเสร็จก่อนนะเดี๋ยวผมจะจัดสภาพนะน่าจะเปลี่ยนชุดสีเป็น ชุดสี น่าจะเป็นของเดิมแหละแต่ว่าขอแบบเป็นชุดสีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยจัดสภาพไปเรื่อยๆนะผมแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์นะ เบาะก็ยังเบาะเหมือนเดิมเลยนะครับผมคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย มีแค่โช้คหน้านะครับผมที่ ไปทำสีมานี่ หัวใบเซต5วาล์วข้างในก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม แต่พวกนี้จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะก็ ส่วนรถผมก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะให้มาดูอีกคันหนึ่งนะ เสียงนกแม่งร้องโคตรดังเลยว่ะทุกคนก็ น่าจะได้ยินเสียงนะ นี่ผมให้มาดูคันนี้เลย เป็นรถพี่ผมเองนะก็ ฝากไว้ทำนะส่วนเจ้าตัวพี่แกก็ขึ้นไปทำงานนะครับผม ก็ส่งมาทำเรื่อยๆคันนี้เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับผม อะไรก็ได้เท่าที่เห็นเลยนะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูเลย แล้วกันนะเดี๋ยวจะบอกเลยนะว่าคันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม แม่งเสียงรถ ขับไปขับมาเลยวะ มันไม่ค่อยมีนะอันนี้รถใครไม่แน่ใจ ก็อันนี้ เป็นดุมกลึงมาเองนะครับผมอันนี้ผมกลึงเองนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะผมกลึงเองนะอันนี้ก็ไล่เป็น81อันเนี้ยใจแค่ใส่เฉยๆนะ ไม่รู้ว่าจะใช้งานตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่สายก็เหมือนกันนะ ก็คือใส่ให้มันสวยก่อนนะครับผมอันนี้อะไรจัดให้มันสวยก่อน ส่วนล้อก็เป็นล้อบันไซนะ ขนาดยาง 50/90 นะเป็นยาง200แกรมเตี้ยนะเอาง่ายๆนะครับผม ลายธรรมดานะลายไฟนะ รถก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนกันเลยทุกคนก็ ไปโดนมาคันละ 3,000 นะยังไม่ได้ขับเลยนะครับผมก็โดนจับไปแล้ว นะครับผมเอาไปถ่ายรูปนะก็ พี่เขามาก็จอดแล้วเขาก็ยกไปเลยนะ ก็ไปเอาออกคันละ 3,000 ก็เจ็บอยู่เหมือนกันแหละ นี่ เป็น2 ลิ้นเดี๋ยวผมให้ดูทีหลังแล้วกัน ก็ ชุดหลังนะครับผมเป็นอาร์มประวานนะอาร์มประวาน ผมลืมบอกนะครับผมว่าอันเนี้ยเป็นอาร์มรถผมเองอาร์มประวาน อาร์มรถผมนะ ล่าสุดที่ผมใส่อาร์มนั้นก็เป็นอาร์มตัวยาวตัวนั้นนะก็เป็นอาร์มเก่านะอาร์มเก่าของผมเองอ่ะ ก็สับกับพี่นะ อันนี้ผมพูดผิดนะครับผมอาร์มนั้นอ่ะก็คืออาร์มที่ ใส่ก่อนจะทำสี่วาล์วนะครับผมส่วนอันเนี้ยอาร์มที่ใส่อยู่ ประจำนะ ของผมเองแหละ พวกน็อตพวกนี้ก็ของผมเองนะครับผมใส่ให้พี่ก่อนนะ แล้วก็ เนี่ยพวกเนี้ย เป็นอันนี้ก็เป็นโชคโชบินะครับผมโชคโชบิ ไล่เป็นธรรมดาก่อนนะ คือสภาพรถอะยังไม่ได้จัดแบบ 100% เลยนะครับผม แต่ผมจะบอกมาว่าได้มาเท่าไหร่อันนี้ทำสีไปประมาณ600นะ2 คันนะครับผม2 คันนะไม่ใช่คันหนึ่ง ประมาณ600 700นะแต่สีผมทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก ทำเองนะ หมดประมาณ600 700นะส่วนชุดหน้าปั๊มอะไรพวกเนี้ย ผมซื้อปั๊มกับ น็อตเลดอะ น็อตเลดแล้วก็อะไรอะสีลวดนะครับผมสีลวดแล้วก็ยางนะหมดไปประมาณ 1,700นะครับผม เนี่ยหมดไปประมาณ1,700แล้วนะ แล้วก็อะไรอีกวะ ประมาณนั้นแหละนะครับผมประมาณ 1,700 เอาตีไปเนี้ย ตีไปชุดล้อกับไอ้นั่นอ่ะมันตีแบบถูกๆเลยนะประมาณ 2,000 ประมาณ 2ไม่ประมาณ 3,000 ดีกว่าเพราะว่าดุมย่อนี่ก็ประมาณ600 700แล้วนะครับผม600 700ไหนจะค่าขึ้นค่าอะไรอีก ส่วน นี่นะ โชคได้มาประมาณ800กว่าบาทนะ830นะครับผมไปซื้อ อยู่ในตัวเมืองนะครับผมตัวเมืองบุรีรัมย์นะ830แล้วก็ ชุดสีนะครับผมมีชุดสีนะ ชุดสีตัวนี้ประมาณ 2,800 นะครับผม แต่ได้มาครบแหละ แต่เป็นรอยนะที่เขามาจับนะครับผมแล้วเขาเปิดประตูเขาจับแบบ มันแรงนะครับผม ทำรถแรงนะก็ ไอ้นั่นไอ้นี่แตก นะครับผมก็ไม่มีเขาไม่ได้รับผิดชอบหรอก นะ ก็เบาะก็เป็นเบาะอะไรอะเบาะเหมือนเดิมนะเบาะกิจนะครับผม บางแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่แน่ก็หุ้มนะมันบางอยู่แล้วนะครับผม ชุดสีประมาณ 2,800 แล้วก็อันนี้เลย เครื่องนะครับผม เครื่องก็ เป็นท่อนล่าง110นะแต่ว่าจุดเนี้ยไม่ได้ใช้นะครับผมเดี๋ยวจะขายทิ้งอยู่นะ เป็นหัว125นะครับผมทำมา 3,500 นะก็คือ จะเปลี่ยนสเต็ปไว้จะเปลี่ยนท่อนล่างเป็นของ125นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ ดีกว่านะ มันจะดีกว่า ส่วนเหตุผลที่เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าผมทำอะไรถึงต้องเปลี่ยนนะแล้ว อันนี้ 3,500 นะครับผมแข้งนะทำมา 3,500 อันนี้ 3,000 นะครับผม 3,000 เลย 3,000 มีทอนไม่กี่บาทนะครับผม ทอน10กว่าบาทอะไม่ถึง10บาทหรอกนะ2,980 2,990 แล้วนะ เนี่ย ส่วนตัวเนี้ย 7,000 นะครับผม ฝาลีโอนะขนาดวาล์ว27 23นะครับผม ฝาลีโอนะ 7,000 นะครับผม 7,000 นะ ส่วนลิ้นเนี่ย ลิ้นนี่ประมาณ 3,000 นะครับผม 3,000 นะแต่ว่าของมันมาไม่ครบนะครับผมมันก็เลยลดหย่อนเลยที่ 3,000 นะ 3,000 แล้วก็มีข้อดีดนะครับผมอันนี้ข้อดีดน่าจะเป็นของพี่ก๊อฟสวนกล้วยไม้นะ ราคาทำถ้าทำกับเขามาเลยจริงๆอาจจะประมาณ 2,600 นะ เป็นคอดีด CNC นะครับผมประมาณ 2,600 อ่ะที่ผมไปถามคนที่เขาซื้อมานะ ส่วนตัวเนี้ยผมได้ต่อมาจากเขานะเป็นของมือหนึ่งแหละ ของยังไม่เคยใช้งานนะครับผมแต่ว่าเขาใส่จนมันเป็นรอยแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นมือหนึ่งนะครับผม เขาแค่ใส่เฉยๆนะ ก็เดี๋ยวให้รถมาก่อนนะมีรถมานะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเป็นลิ้นนะรวม2ชุดเนี้ยนี่ผมได้มา 2,000 นะขอลดเขานะ ก็คือเขายังไม่ได้ใส่หรอกแต่ว่า มันเป็นรอยนิดหน่อยผมก็เลยขอลดนะ เขาบอกว่ากี่บาทก็ได้ตอนนั้นมีงบอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็คือส่งมาทำเนี่ยจนจะหมดแล้วนะ ส่วน ที่ผมบอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นแข้ง125หนึ่งแหละมันทนกว่านะสองแหละพี่ผมจะทำผมบอกว่าจะทำชักยาวนะประมาณชัก11นะครับผมสเต็ปเครื่องก็ขอบอกเลยแล้วกันนะว่า ลูก72ชัก11นะครับผมสเต็ป นี้นะ ก็เปลี่ยนเป็นท่อนล่าง125เลยเดี๋ยวเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมเป็นแข้ง RC นะ แข้ง RC แล้วก็พวกข้อพวกอะไรพวกเนี้ยชุดคลัตช์อะไรเงี้ยเบิกหมดใหม่หมดทุกอย่างนะครับผมไม่มีมือสองนะอันนี้ก็คือเครื่องเนี้ยน่าจะเจ็บอยู่หลายบาทนะครับผม เพราะว่าพี่ผมตั้งงบมาประมาณ 60,000 นะบอกว่า พี่ตั้งงบประมาณ 60,000 พอไหมผมก็เลยบอกว่าอาจจะพอนะครับผมก็ ถ้ามันถึง 60,000 ก็ค่อยตัดงบนะครับผมค่อยหยุดไว้หรือ อาจจะเพิ่มนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็คือ ผมไม่ได้บอกสเต็ปอะไรเยอะหรอกนะครับผมอาจจะไม่ได้รีวิวรายละเอียดอะไรเยอะมากหรอกอันนี้เคยถามกันมาเข้ามาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้ถ่ายให้ดู ใกล้ๆนะครับผม ผมลืมบอกขนาดโช้คนะก็โช้คอยู่ที่280นะแต่ใจก็คิดว่าเตี้ยนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยโหลดหน้านะโหลดหน้าไม่รู้ว่ากี่นิ้วนะครับผม ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้วัดอะตอนโหลดไม่ได้วัดอะ ประมาณ2เนี่ยคือนิ้วคนเรามันก็ ไม่เท่ากันหรอกแต่ประมาณเนี้ย กะเอานะ ส่วนของผมมาโหลดเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวกะว่าจะโหลดหน้าลงอีกนิดหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวคิดว่ารถมันสูงนะ สูงขึ้นไปนิดหน่อยนะ ก็คือ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมพวกยางหลังอะไรงี้ก็ 50/100ประมาณเนี้ยนะครับผม ส่วนสภาพเนี่ยก็คือยังมาจากผมไปถ่ายรูปมานะแล้วก็โดนจับแล้วก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม คือจอดแล้วก็จอด ไว้เลยเพราะว่ามันต้องยกเครื่องลงนะเดี๋ยวผมขอตัวไปล้างทีหลังแล้วกัน มาถ่ายให้ดูก่อนนะ ก็ลืมบอกสเต็ปคันนี้นะผม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะประมาณลูก80นะครับผม80ชัก10นะครับผม ถ้ามันชัก11ได้ผมก็ชักนะ แต่ผมรู้สึกว่า มันต้องใส่ก้าน K125 ไงอะไรเงี้ยสลักล่าง20มิลประมาณเนี้ย แล้วมันน่าจะมีแต่ก้าน K125 กับก้านอะไรไม่รู้ที่มันเพิ่งออกมาใหม่ยาว110อะแต่ไม่รู้ว่ามันแพงแค่ไหนนะ ก็คือถ้าชักยาวเกินไปมันก็ติดล้อนะครับผม ผมก็กลัวมันติดล้ออะ ประเก็นก็น่าจะไม่เกิน20มิลอะนะครับผมถ้ามันติดล้อเกินไปก็ มันก็กลัวเสียของอะ สเต็ปเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนนะเรื่องชักนะอาจจะเป็นชัก9ก็ได้นะครับผมชัก9ส่วนเรื่องกงเรื่องเกียร์อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวคุยกันไว้ อาจจะเป็น4เกียร์หรือไม่ก็5เกียร์ก็ได้นะครับผมคันนี้นะ คันนี้ด้วยนะครับผมก็คือมาคุยกับพี่ใหม่แล้วนะว่า จะทำสเต็ป กี่เกียร์ดีเลยผมก็เลยเสนอไปว่า5เกียร์ไว้ก่อน จะใส่ได้ไม่ได้นั้นค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมถ้าใส่ไม่ได้ก็เอามาโพสต์ขายนะครับผม ส่วนแคร้งเนี่ยใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะขาย ผมทำมา 3,500 แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะแต่จะขายอ่ะ คือขายตัดไปเลยนะหลัก 2,000 นะครับผม 2,000 กว่าๆนะ ไม่ถึง 3,000 แน่นอนนะครับผม 2,000 กว่าๆ 2,000 กลางๆถึงปลายๆอ่ะครับผมประมาณเนี้ย ถ้าใครสนใจนะถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะครับผมก็คือให้ดูแบบ ง่ายๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงไปนานแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับผมพูดไม่ค่อยถูกนะ จริงนะครับผมมันพูดไม่ถูกนะนี่ก็ประมาณ15 นาทีแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับผมเพราะว่า ผมจะลงไปเลยแหละลงให้ดูเลยนะ ใกล้ๆเสียงดังเสียงเบาเสียงรบกวนเสียงอะไรเงี้ยขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้ว แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แต่มันไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปเนี้ย ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่ได้รีวิวอะไรละเอียดมากมายหรอกเคยถามเข้ามาในเม้นต์ในอะไรก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปผมอยู่นะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมรอหน่อยนะคันนี้อาจจะได้ติดก่อนนะครับผม คันนี้จะได้ติดก่อนนะติดก่อนแน่นอนนะครับผมหลังปีใหม่เนี่ยติดก่อนเลย ส่วนคันผมอะ ผมขอเวลานิดหน่อยนะเพราะว่ามันช่วงนี้ผมเจอปัญหาเยอะนะครับผมปัญหาเรื่องเงินนะ เรื่องเงินเยอะไหนจะลูกไหนจะอะไรผมอีกอะมันเยอะนะครับผม ไม่ได้ดูเลยนะครับผมเป็นถลอกนะ ก็ตำรวจเขา ยกไปแล้วมันโดนกันขี้เหร่นะผมก็ เข้าใจอ่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ให้ดูหน้าเลยนะครับผมเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันทั้ง3ช่องทางเลยนะ ก็ได้นะครับผม Facebook ในมอซอแล้วก็ TikTok นะ แล้วก็ ติดตาม YouTube ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแน่นอนนะแต่ว่า อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับผมจะแต่ว่าจะมาเรื่อยๆนะโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ